อีโอ้โหน้องพริมหน้าหนูนี่นะสิวเขอะเลยมานี่มานี่แม่บีบให้อืมอือหืออือหือนี่หนอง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 อี
สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วจะมารีวิว Pop It นะคะนี่ Pop It แบบว่ากดดีมากมันกดดังป๊อปแบบนี้ค่ะ ป๊อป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 แล้วก็ฟินมากเลยนะคะนี่กดสนุกมากค่ะ
ยุคสมัยนี้หมดยุคของ Pop It แล้วค่ะนี่ต้องป๊อปสิวหรือ pimple pop ค่ะ
ป๊อปสิว หา มันป๊อปยังไงคะ
นี่ไงนี่หน้าคนอันนี้หลุมสิวพอเราบีบปุ๊บสิวก็จะพุดออกมาแล้วก็จะฟินเลย
ไม่จริงค่ะ Pop It นะคะดีกว่ามากเลยนะคะนี่มีหลายสีหลายลายให้เลือกเสียงก็ฟิน ฟินนี่นะคะสวยงามมากแต่ละอันก็ texture ไม่เหมือนกัน
ส่วนป๊อปสิวนะคะนี่มีนี่ด้วยค่ะมันคือสิว
สิว
ใช่ค่ะเราเพียงแต่บีบตัวสิวเนี่ยเห็นไหมหนองเหลืองๆเนี่ยยัดเข้าไปในหลุมสิวนะคะเสร็จแล้วพอเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะบีบแล้วมือจะพุดออกมาฟินเลยบีบแล้วนะ นี่ เออเดี๋ยวนะไม่ออกเออจุ้ยทำไมมันบีบ
นี่ Pop It ดีกว่านะคะ Pop It ไม่มีทางผิดพลาดแน่นอนค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะเขามีอุปกรณ์มาให้มีหน้าเขาถึงให้อุปกรณ์มาเพิ่มเติมนี่เขาเรียกว่า dropper จิ้มลงไปเลยดูดขึ้นมา
ดับเบิล
เออนี่ไง
โอ้ยน้ำหนอ
อุ้ย
ง
หยอดแล้วนะ ตืดอ้าวหยอดสิ ว้าย
กระเด็นเลยเต็มบ้าน
ขอโทษนะ เออคือว่าเดี๋ยวนะคราวนี้มันไม่ออก
อ้าวกลับมาที่ Pop It เราดีกว่านะคะสำเร็จแน่นอนไหมมีผิดพลาดเลยค่ะ กดสนุกกดสนุก
เมื่อกี้สิวตันนะตอนนี้สำเร็จแน่นอนเดี๋ยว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 
อ้าว อ้าวโอเคโอเคโอเคให้โอกาสให้โอกาสก็ได้อ่ะ
เช็คเวลเช็คเวล เออ ตายละ เละเทะไปหมด
เอ้ยได้แล้วได้แล้วมันออกมาแล้วเห็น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 
เออนี่ไงออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ช่วยออกหน่อยสิ มันไม่ออก
รู้สึกเหนื่อยแทนค่ะอ่ะงั้นก็ไม่สำเร็จก็ถือว่าไม่สนุกเด็กจิ๋วสนุกกว่าไม่มีผิดพลาดไม่มีปัญหาในการเล่นซื้อมาก็แค่กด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 ไม่ต้องมาลำบากนั่งใส่ไม่ต้องไปเข้าไมโครเวฟไม่ต้องมาวุ่นวายมากขนาดนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะยังไม่ได้หลุมหนึ่งเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดิบีบได้ยัง ตืดนี่ไงอ๋อแต่ว่ามันน้อยอยู่เดี๋ยวนะโอ้ยแข็งไปแล้วต้องไปเข้าไมโครเวฟแข็งไปแล้ว
Pop It ไม ไม่ต้องเข้าไมโครเวฟนะคะ ถ้าเข้าก็ละลายไม่ต้องเข้านะคะ ก็เล่นได้เลย เล่นสนุกสนานไม่ต้องลำบากไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องหัวใจเต้นแรงนะคะ
เมื่อกี้นะสงสัยเข้าไมโครเวฟ
เฮ้ยสิวติดนิ้ว
อ้าวบีบไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันมาตกดีค่ะ
อืมเอาเอาแล้วนะ
ค่ะ
นี่
โยนลงไป
อุ้ยร้อนมือเลยเออมันต้องร้อนแบบเนี้ย
อุ้ยสุดท้ายก็ยังไม่ออกนะ Pop It นะคะไม่ร้อนมือค่ะแล้วก็ไม่ทะลักด้วยนะคะ
ว้ายสิวทะลักค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Pop It ไม่ร้อนมือไม่ทะลักค่ะ
พูดทีเหอะมันไม่ออกอ่ะอ่ะบีบเลยแล้วกันได้รูเดียวอ่ะหนึ่งสองสาม
เอามาเด็กจิ๋ว
เป็นไงเหมือนสิวไหม
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงอีน้อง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 
น่าตื่นเต้น
หลุมสิวหลุมสิวอีกหลุมหนึ่งปี
เฮ้ย
ด
เฮ้ยน่าสนุก
อ่าโอ้โหโอ้โห
มันเป็นเหมือนเทียนหรือขี้ผึ้งหรืออะไรที่มันแห้งเร็วมาก
ใช่ มันเป็นขี้ผึ้ง เออว้ายเออคือว่า
โอ้โห
สิวยักษ์นี่ออกแล้วออกแล้วแล้วนี่ถึงตอนนี้เราต้องรีบใส่หลุมอื่นๆให้เต็มอ่ะ
สิวยักษ์
อืมเอาแค่นี้ก่อนนะ
สิวจริงมันก็จะมีแค่นี้นะคะ
แล้วเอาเราเอานี้เช็ดก่อน
อ่ะเช็ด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  เช็ดอ่ะเช็
อืม
ดเช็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 ดขอ
อ่ะ
pop สิวหน่อยนะคะ
อ่ะไหนไหน ไหนว่า Pop It ดีกว่าของเล่น Pop It ของเล่นป๊อปสิวไม่ดีไง
อ่ะแต่แต่ว่าแต่ว่าโอ้ยก็อันนี้น่าสนใจกว่าแล้วนะคะตอนนี้พอเล่นมาอ่ะเย
อ่ะลอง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 
้
อืม อ่ะ
เอาสิวออก
หลุมถัดไปหลุมถัดไป
แต่ยังไม่หมดเกลี้ยงไม่เกลี้ยง
ไม่หมดหรอ
เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยการบีบสิว
นี่หลุมนี้หลุมนี้
ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เฮ้
อีฟินไหม
ยฟินมากเลยค่ะโอ้โหเธอ
นี่น้องน้องน้อง
ช่วย มันปีนออกมาปีนออกมาแค่มูลลองบ้างค่ะ
มา แม่ขอบีบบ้าง อืดโอ้โหหลุมนี้อีดออกนี้หนองน้อยหน่อยโอ้
โอ้
น้องพิมพ์หน้าหนูนี่นะสิวเขอะเลยมานี่มานี่แม่บีบให้อืมอือหืออือหือนี่หนอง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 อีอืมหนองหนองอันนี้หลุมนึงอืม
จะจะจะ น้อยโอ้ยโอ้ย
เป็นไงสนุกไหม
ก็สนุกเหมือนกันนะคะนี่แคมูน
นี่ นอกพอเราบีบเสร็จใช่ไหมเราสามารถเติมสิวได้แล้วสิวหมดแค่เอาไปอุ่นไมโครเวฟสิบวิแล้วก็มาหยอดหยอดหยอดเล่นต่อค่ะมาบีบต่อนะ
อืมค่ะดีมากเลยค่ะเนี่ย เอาแคมูนก่อนนะเฮ้ยว้าว
นี่ หนองยาวเลย
ตาหนูมั้งค่ะตาหนูมั้ง
นะ
เออ
นี่หนองออกมาแล้ว
น้องออกมาน้องออกมา เออจะอุ้ยมันปุดปุดอย่างนี้ด้วยค่ะแคมูนมีเสียงด้วยอุ้ยฟินมากค่ะ
มีเสียงด้วยมีเสียงปุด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 
นี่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 
เฮ้ยเห็นหนอนเบ้อเร่อเลยอี
อุ้ย โอ้
นี่
อือ
เป็นไงของแม่ยาวปีดเลย
สุดยอดเลยยาพูดป้าดเลยค่ะแคมูน
เหมือนหนอนเลยนี่เป็นไงคะระหว่าง Pop It กับป๊อปสิวอันไหนดีกว่ากันคะ
อันที่ดีกว่าคือป๊อปสิวนั่นเองค่ะแล้วหนูขอเลยนะคะ
อ้าว เอาเดี๋ยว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 เอาของแม่นะของแม่ของแม่เออต้อง เอาสิวไปด้วยสิว